สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาพบกันกับรายการ Hello SET Zoom in นะครับ เจอกันเป็นประจำทุกเช้า เก้าโมงสิบห้า นะครับของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิด เราก็จะเริ่มต้นวันด้วยการมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งสหรัฐทั้งยุโรป แล้วก็แน่นอนเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันนะครับ เช่นเดียวกันกับประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็ช่วยกันอัปเดตเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดกันในช่วง สิบโมงฮะ เมื่อคืนนี้ครับเราเริ่มเห็นตลาดอเมริกาเนี่ยย่อลง ย่อตัวลงไปชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ก็แน่นอนก่อนหน้านี้ครับมีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้คึกคัก แล้วก็เห็นหุ้นกลุ่มใหม่ๆตัวใหญ่ๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแบกตลาดนะครับ แต่ช่วงสัก สองสาม วันหลังเนี่ยก็เริ่มเห็นการแผ่วๆลงไปบ้าง ถ้าไปดูที่ดัชนีนะครับ เราจะเห็นดาวโจนส์ขยับลดลงไปเล็กน้อยครับ ลงไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงเยอะหน่อยคือดัชนีตัวหลักของเขาคือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นเทคนะครับใน NASDAQ ก็ลงไปสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวดีข่าวบวกใหม่ๆ เข้ามากระทบมากนักนะครับ ก็เลยอาจจะเริ่มเห็นแรงขายออกมาบ้าง แต่ยังไม่ได้ลงเยอะนะฮะอ่ะขณะที่ทางฝั่งของยุโรปครับ เมื่อวานนี้ก็มีตลาดที่บวกอย่างอังกฤษขึ้นมา ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และมีตลาดที่ติดลบนะครับ อย่างเช่นเยอรมันที่ลงไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝรั่งเศสลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้ามมาทางฝั่งของเอเชียครับ เอเชียเช้าวันนี้เนี่ยตลาดที่ขึ้นมาแรงมากๆในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเริ่มย่อบ้าง อย่างญี่ปุ่นวันนี้ก็มีติดลบบ้างแล้วนะครับขึ้นมาแรงจริงตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาต้นสัปดาห์นี้ก็มีประเด็นเรื่องการเมืองภายในประเทศของเขาเนี่ยนะครับ ที่กำลังจะประกาศวันเลือกตั้งคาดการณ์กันว่าอย่างเร็วเนี่ยก็อาจจะเลือกตั้งได้วันเดียวกับบ้านเราเลยนะครับคือ แปด กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลของญี่ปุ่นก็ประกาศแล้วว่าจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง นิกเกอิสองสองห้านะครับติดลบมา ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ในเช้าวันนี้ครับปรับตัวย่อลงสักประมาณ สี่ร้อย จุดหลังจากที่ขึ้นมาเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับ เซี่ยงไฮ้ของจีนครับเช้าวันนี้ก็ติดลบครับลงไปนิดหน่อย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ทางฝั่งของฮ่องกงยังยืนบวกได้ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับฮ่องกงวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้สักประมาณร้อยเศษๆนะครับร้อยจุดเศษๆ เกาหลีใต้ฮะ วันนี้ช่วงเช้านะครับก็มีการประกาศเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายของทางธนาคารกลางเกาหลีใต้ออกมานะครับก็ปรากฏว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดครับคือ คงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยเกาหลีใต้ในปัจจุบันอยู่ สองจุดห้า ก็ยังถือว่าสูงกว่าบ้านเราด้วยซ้ำนะครับ หุ้นเขาไปต่อนะครับเกาหลีวันนี้บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคอสปีเนี่ยขึ้นมา สี่พั เจ็ดร้อยสี่สิบแปด จุดแล้ว ก็ต้องยอมฮะ เพราะว่ามีข่าวบวกหลายเรื่องมาโดยตลอดนะครับ อุตสาหกรรมหุ้นตัวหลักๆของเขาเนี่ย เรียกว่าอยู่ในกระแสโลก ของจริงเลยนะครับ ก็คือทางฝั่งของ เอเชียเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตลาดละครับที่ที่จับกระแสของ เอ ไอ ได้เรียกว่าอยู่หมัดนะครับ จริงๆเนี่ยเกาหลีใต้อาจจะชัดกว่าญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำนะครับ ที่มีกระแส เอ ไอ เยอะๆเลยเนี่ยก็คือเกาหลีใต้กับไต้หวันนะครับสองตลาดเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆ เพียงแต่ว่าไต้หวันเนี่ยมันจะมีบริษัทหนึ่งก็คือ ที เอส เอ็ม ซี อ่า ที เอส เอ็ม ซี ที่มันใหญ่มากๆ แล้วก็ โดมิเนตตลาดไปเยอะนะครับ ขณะที่เกาหลีใต้จะมีจำนวนตัวใหญ่ๆ อาจจะมากกว่านะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็เห็น Samsung เอส เค Hynix นะครับ ฮุนไดช่วงที่ผ่านมาก็ขยับขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ ก็บวกกันหลายตัวช่วยกันคนละไม้คนละมือ เกาหลีใต้วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ บวกขึ้นมาได้สักเกือบเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์ อินโดครับ ช่วงเช้าเปิดมาก็บวกมาได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ก็ถือว่าสดใส ส่วนฟิลิปปินส์ก็บวกนิดหน่อยขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสอง จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บ้านเราวันนี้ก็น่าตามครับว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงกันนะครับ เวียดนามฮะ ก็ขึ้นขึ้นลงลง ดัชนีโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่วันนี้ติดลบ ลบไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานนี้หุ้นเราบวกได้ เก้า จุด กลับมาที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ จุด แต่ก็ยังอยู่ต่ำกว่าระดับปิดของ ปีที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตามกันลุ้นกันนะครับ วันที่ชาวบ้านเขาบวกกันหมดเนี่ย เราก็ไม่บวกนะครับ เดี๋ยววันนี้รอดูครับ วันนี้ชาวบ้านเขียวบ้างแดงบ้างสลับกันไป เราจะเป็นยังไงนะครับ สิบโมงเดี๋ยวคงได้อัปเดตกัน ส่วนปัจจัยข่าวช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มีประเด็นข่าวสารอะไรเคลื่อนไหวกันมากนัก ก็มีประเด็นเรื่องของแบงก์ชาติเกาหลีนะครับ ที่ก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยตามความคาดหมายนะครับ มีประเด็นหุ้นที่คึกคักหน่อย วันนี้ก็เป็นตัว โตโยต้า นะครับ แต่ โตโยต้า เนี่ยเป็นการขึ้นจากการประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับ ที่มีขนาดมากถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หุ้นก็เลยบวกกันเยอะเลยนะครับ ขึ้นมาในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเห็นว่าขึ้นมาสักประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับสำหรับตัวหุ้น โตโยต้า เพราะว่าประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนล็อตใหญ่มากๆนะครับ อิหร่านก็ยังถูกพาดหัวข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ สถานการณ์ความตึงเครียดก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็แน่นอนเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็บวกกันคึกคักเลยนะครับ ทะลุ สี่พันหกร้อย เหรียญไป แล้วก็ย่อลงมาในช่วงเช้าของวันนี้ ประเด็นเรื่องของอิหร่านนะครับ ก็ยังส่งผลบวกต่อทิศทางของราคาทองคำ แล้วก็อาจจะรวมถึงน้ำมันด้วยนะครับ ข่าวหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระที่เข้มข้นกับการลงทุนมากเหมือนกับหลายๆวันที่ผ่านมาอ่ะบ้านเราเองก็ข่าวต่างประเทศก็อาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการประกาศระงับการออกวีซ่าให้กับ เจ็ดสิบห้า ประเทศนะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักใหญ่ใจความคนก็ไปดูที่มาที่ไปครับว่าเอ๊ะทำไมสหรัฐทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่า หลักๆเลยนะครับสหรัฐได้มีการไล่เรียงเอาแต่ละประเทศที่คนเนี่ยอพยพเข้าไปนะครับแล้วก็ ไปเป็นประชากรที่นู่นนะครับ ปรากฏว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยของหลายๆประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นภูฏานเนี่ยคนภูฏานที่ย้ายไปอยู่สหรัฐเนี่ยนะฮะปรากฏว่า มีคนเข้ามาขอรับสวัสดิการสำหรับคนรายได้น้อยเนี่ย เอาเฉพาะภูฏานนะครับภูฏานนี่คือเบอร์หนึ่งเลยนะฮะในแง่ของเปอร์เซ็นต์นะครับคือแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนภูฏานที่ไป ทำงานที่สหรัฐหรือว่าไปอยู่ในสหรัฐเนี่ย ปรากฏว่ามีรายได้ไม่พอไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาตั้งใจจะไม่ทำงานแล้วขอรับสวัสดิการเป็นหลักหรือว่าหางานแล้วหางานไม่ได้อันนี้เราไม่รู้นะครับแต่เขาไป list ตัวเลขมาเนี่ยสถิติของคนภูฏานที่เข้าไปนะครับเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาขอรับสวัสดิการก็เกิดคำถามจากคนอเมริกันเยอะแหละครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องรับคนเหล่านี้เข้ามาแล้วเขาก็มาขอใช้สวัสดิการจะสร้างประโยชน์ได้ทำงานเกิดประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าเนี่ยนะครับทีเนี้ย พอไปไล่เรียงมาปรากฏว่าคนไทยก็มีสัดส่วนไม่น้อยนะครับเห็นว่าสักประมาณหนึ่งในสามของคนไทยที่ไปอยู่สหรัฐเนี่ยก็ไปรับสวัสดิการสำหรับผู้มีรายได้น้อยนี่เหมือนกันนะครับก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมสหรัฐถึงประกาศระงับการให้วีซ่าของ เจ็ดสิบห้า ประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อว่าเรื่องนี้ทางฝั่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยจะมีการเจรจากับสหรัฐหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อ ผ่อนคลายประเด็นเรื่องดังกล่าวก็เดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันอีกทีอาจจะไม่ได้กระทบกับเรื่องของการลงทุนโดยตรงนะครับแต่แน่นอนมันก็อาจจะมีความยากลำบากในแง่ของการติดต่อทำมาค้าขายอะไรกันมากขึ้นนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ ก่อนจากกันผมอัปเดตเช่นเคยช่วงรายการ สิบโมง Set Navigator นะครับเราก็จะรวบรวมประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์กันก่อนวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับการคุยกับนักวิเคราะห์ประจำวันผ่านช่วง Thai Market Insight วันนี้ก็แน่นอนฮะอาจจะเน้นเรื่องของหุ้นพลังงานมากสักหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราเห็นราคาน้ำมันเนี่ยขยับขึ้นมาบ้างแล้วก็เป็นผลบวกกับหุ้นในกลุ่มพลังงานบ้างนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้จะถาวรยั่งยืนคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวมาอัปเดต Stock of the day วันนี้คุยตัว True ครับจะมาจับสัญญาณทางเทคนิคนะครับมาดูกราฟกันหน่อยว่า True น่าสนใจเข้าลงทุนหรือเปล่าเพราะว่า หุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่าง Advance เนี่ยแข็งแรงอย่างมากแล้วนะครับ True ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นไปได้อีกหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ส่วน DR Zoom in วันนี้จะคุยหุ้นตัว Bilibili นะครับเป็นแพลตฟอร์มจากเมืองจีนนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มพวกวิดีโอต่างๆนะครับตอนนี้ก็ได้รับกระแสนิยมนะครับราคาหุ้นเองก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวก็เดี๋ยวมาอัปเดตธุรกิจของเขากันนะครับ ส่วน ประเด็นข่าวสารอื่นๆนะครับก็มีประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันก่อนหน้านี้เคยกระตุกขึ้นมาบ้างจากประเด็นเรื่องของอิหร่านแต่สถานการณ์ดูจะ คลี่คลายลงไป เล็กน้อยนะครับราคาน้ำมันก็ขยับลดลงเดี๋ยวมีประเด็นข่าวนี้มาฝากกันแล้วก็ แน่นอนนะฮะมีเรื่องของเวเนซุเอลาที่ยังคงเกาะติดกันด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำมันเรื่องของพลังงานเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์เยอะหน่อยนะครับก็เดี๋ยวตามกันทั้งหมดนี้มาอัปเดตกันได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงนะครับกลับมาพบกับผมและทีมงานอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Set Navigator ในภาคเช้าครับ